สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้พาทุกท่านนะครับมาดูดอกหญ้านะครับเป็นหญ้าหัวงอกนะครับหรือว่าหญ้าขี้กากนะครับภาษาอีสานเอิ่นหญ้าหัวงอกหรือหญ้าขี้กากนะครับ ทุ่งดอกหญ้า นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านลิ้นฟ้าตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับมาดูกันว่า มันจะสวยอย่างที่คนเขารีวิวไว้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ การเดินทางมาที่ทุ่งหญ้าแห่งนี้นะครับก็มาที่บ้านลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับเมื่อ วิ่งมาถึงกลางหมู่บ้านลิ้นฟ้าแล้วนะครับก็ให้วิ่งตรงออกมาทางทุ่งนานะครับหรือถ้ามาจากบ้านผักขะนะครับเมื่อเข้ามาถึงยัง บริเวณของบ้านลิ้นฟ้าแล้วนะครับเมื่อมาถึงกลางหมู่บ้านก็ให้เลี้ยวซ้ายลงไปตรง เสาไฟฟ้าที่มีกล่องสี่เหลี่ยมอยู่นะครับแล้วมาถึงท้ายหมู่บ้าน ก็ให้เลี้ยวขวาแล้วตรงมาจนสุดเลยนะครับนู่นแหละครับบ้านลิ้นฟ้านะครับอยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านนะครับอยู่ประมาณสัก สองกิโลเมตรได้นะครับห่างหมู่บ้านมา เมื่อขับมาเรื่อยๆนะครับมันจะมีต้นให้สังเกตดูต้นเขาเอิ้นต้นสำสานะครับพี่น้องต้นสำสาบอกไงครับอยู่ทั้งผุดแหละครับ ต้นสำสาบอกไงให้จอดรถลงมาเลยนะครับพี่น้องจอดรถแล้วก็ย่างลงมาเลยครับ นี่แหละครับให้สังเกตเถียงนาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั่นก็ได้ครับ ให้สังเกตเถียงนาหรือสังเกตโน่นเป็นโรง ปลูกผักนะครับหรือสโตผักที่เห็นเห็นหลังคาพูดให้สังเกตนะครับถ้าออกมาจากหมู่บ้านให้มองทั้งขวาถ้าเห็นตรงนั้นนั่นคือถึงแล้วให้จอดรถได้เลยแล้วก็เดินลัดทุ่งนาลงมานะครับพี่น้องครับ เอาละครับนั่นก็คือบริเวณของทุ่งหญ้านะครับที่กำลังเป็น ไวรัลที่กำลังเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง TikTok นะครับคุณผู้ชมครับ ทุ่งดอกหญ้าบ้านลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับพี่น้องครับไปเบิงใกล้ๆกันนะครับพี่น้องครับที่นี่ผมจะไปถ่าย ซูมบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ